มีวัฒนาการมากเลย ตัวนี้น่ารักมาก คล้ายๆกระรอกเลยเนี่ย เรามาดูพลังกันเถอะ พลังก็ใช้ได้อยู่นะครับ อยู่ในท่าไฟเฮ้ยไม่ใช่ท่าพืชดิ นิสัยโดดเดี่ยวว่า Attack Low Defense ส่วน skill นี่น่าจะเป็นคล้ายๆ skill หมู่แล้วก็ buff ไปที่ลานประลองไม่น่าไหวไปที่หอต่อสู้ดีกว่าครับ ไม่ได้ทาปุฟินี่ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนทีมครับ เอาลุงมาปะใส่ไปด้วย เอาเอากวางใส่แทนดีกว่า แล้วก็ลุงปะปะเป็นหนึ่งตัว มันต้องให้ครบทีมแบบนี้สิครับ โอ้เลเวลมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน พลังเยอะกว่าเอาจริง แต่ว่าผมจะไม่ออมมือให้เด็ดขาด skill แรก Tail Whip การ buff เพื่อน กวางก็เปิด เอ่อกวางกวางโคคอมเบะ ลุงปะปะก็ Bubble Beam แล้วก็ Poison Power Powder ดิ skill หมู่ครับ ขอโจมตีธรรมดา แบบนี้มันง่ายไปอ่ะ ทีมมันเยอะเกิน แล้วต้องออกซะสองตัวเลย มาเลยครับ เอาออกดีกว่าแบบนี้มันจบง่ายไป เอาแค่สองตัวไปก็พอ อีกฝั่งหนึ่ง มันมีโปเกมอนสามภาคเลยนี่นะ ไม่สิบภาคแหละ ไม่ภาค เอ วาย ภาค เอ วาย Tail Whip ไปเลย Tail Whip ตามด้วย Close Combat แล้วก็ Mega Mega อะไรไม่รู้ใช่ ไม่เก่งอังกฤษ ตีธรรมดาพอ แล้วก็ Moonblast Moonblast เถอะ โอ้ skill หมู่ แรงมากๆครับ ใช้ได้ ตัวนี้มันน่ารักด้วยแถม skill ก็แรง เอาอีกสักรอบครับ โอ้โหมีลูเคียด้วย เมกาเดนริวกับเมกาเดสตอนเอ็กวาย นี่แค่ตัวเดียวพอแล้ว ตัวเดียวก็มาละ เอาไอเซอูไปเลยดีกว่า เผื่อไม่ไหว แต่ว่าเซอูก็พลังเยอะนะ น่าจะเปลี่ยนตัวอื่นมา อาเซอูใช้ท่าแค่รีเวอร์พอ แล้วก็ Tail Whip buff เพื่อน อาเซอูนี่ทีเดียวตายแล้ว Poison Powder แสงแฟลชเออตายไป Moonblast เรียบร้อย อาจจะดูไม่รู้เรื่องแต่ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มีประมาณนี้แหละครับผม